หลานชายมารับนะคะ มีหลานชายมารับค่ะ ถึงอุบลแล้วนะ ไปดูอาเธอร์ดิ สวัสดีครับ อ้าวอาเธอร์สวัสดีครับ
ครับแล้วสวัสดีครับ
คุณยายติ๋มเร็วสวัสดีครับ ใครวะ
สวัสดีครับเร็ว
สุวรรณภูมิคนเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น ข้างใน airport ที่ จะกลับไป อุบลนะคะนี่ค่ะ ที่เราจะเดินทางไปอุบลนะคะ อันนี้สนามบินสุวรรณภูมิที่จะไปอุบลนะคะ คนเยอะมากค่ะ นี่นะคะ สายการบินนี้ค่ะ คนเยอะมากค่ะ หลานชายมารับนะคะ มีหลานชายมารับค่ะ ถึงอุบลแล้วนะ ไปดูอาเธอร์ดิ สวัสดีครับ อ้าวอาเธอร์สวัสดีครับ คุณยายติ๋มเร็ว สวัสดีครับ ใครวะ นี่ก็ถึงแล้วนะคะ ห้องแต่งตัว เป็นร้านหลานสาวนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะ อันนี้ก็อยู่ข้างหน้าบิ๊กซีนะคะ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในร้านกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นสไตล์น่ารัก โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เป็นของร้านหลานสาวนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นะคะ อันนี้ก็มีหลายแบบนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นพี่สาว สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยชุดเนี้ย สวยอ่ะ
มีหยังทายหมูบ่เนี่ยนี่
ยิ้มตก วิดีโอ
ฮะ
วิดีโอ อัดวิดีโอ
โอ้ย
ไอเดอเตอ
แอนนี้เทศนี่ยังนี่
เอาเบิ้งทีละ
ฮะ
เบิ้งทีละ
ผมว่าจะไปอ่านออก
นี่ไงที่รัดนี่
โอ้ย
เนี่ย ที่อันสีขาวที่เคยซื้ออันแต่อันนี้แบบยังดีอ่ะ
โอ้ย
เบิ้งแกะเบิ้ง แกะเบิ้ง
โอ้โห
ฉีกเลย ฉีกเลย แต่เป็นใส่ L อ่ะ
มัดเอวเนี่ย
แบบนี้ยังดีอ่ะ
โอ้คือดีกว่าหม้อเนี่ยไหม
ใช่ อันนี้แบบดี แล้วพอลองใส่
ฮะ
พอลองใส่
เนี่ย
โอเค โอเคไหม โอเคไหมพ่อ อืม อืม <laughs> โอเคนะ ยะ สบายเลยทีนี้
โอ้ยดีเลยบ้าน
อืม ได้ไม้กายสิทธิ์อันใหม่แล้วนะคะ รื้อผ้าห่มออกมาให้ลูก รื้อผ้าห่มออกมาให้ลูกสาวดีใจลูกสาวมา พอเดี๋ยวหนูหาเอง มานั่งเถอะ พอ เดี๋ยวหนูจัดการเอง ตรงนี้ก็จะนอนกับพ่อตรงนั้น ไหนเอาทีเปิดที่รัดเอวเบิง เปิดที่รัดเอวเบิงเบิง
ฮะ
เปิดที่รัดเอวเบิง
อิหยัง
ที่รัดเอวสีดำอ่ะที่หนูซื้อมาให้อ่ะเมื่อกี้เนี่ย พ่อ
บ่ได้ยินหรอก
พินิจพิจารณา
อยู่หุ่นจักบาทเลยแนวนี้
อุ้ยหนูซื้อหนูจำไม่ได้แล้วตอนหนูซื้อตอนที่หนูจะมาน่ะหนูลืมล่ะ
อยู่เมืองไทยบ่มีได้แนวนี้
หนูลืมอ่ะหนูซื้อนานแล้วพ่อ ซื้อมาตั้งแต่ตอนหนูจะเอากลับ
มีอยู่แต่บ่แบบนี้
ปีไหนอ่ะหนูว่าได้มา
ของโรงพยาบาลให้มานะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่พ่อ พ่อแซ่บบ่ปักหมอ
ฮะ
แซ่บบ่ปักหมอ
แซ่บอยู่
สาวมาดีใจที่นั่นเนี่ย 4 ทุ่มกว่าแล้วลุกขึ้นมากินปักหมอเนี่ย นะ กินหลายๆเหลืออีกกล่องหนึ่งเดี๋ยว
มันพูดแล้วมันเกือบสิแกล้งสิมา
อืม หมูกรอบ
เนาะ